อ่าวันนี้ผมผมอยู่อยู่ที่ไซต์งานประมาณครึ่งวัน
ค่ะ
คือเราก็ต้องเรียกเรียกฝ่ายก่อสร้างมาอ่าแล้วก็แล้วก็รับบีฟกับ
ครับ
owner ประมาณ สองสาม วันก่อนละ
อืม
ก็คือเราก็จะคุยกับเขาส่วนตัวก่อน
ครับ
อะไรติดตรงไหน
อืม
อ่าแล้วเราพอคุยกับฝ่ายก่อสร้างปุ๊บเราก็จะเรียกเขามาคุยอ่าทำไมถึงไม่เป็นแบบนี้อ่าสมมติบางทีอ่าถ้าเกิดว่าเสาอ่าเสามันหายไปหนึ่งต้นเกิดจาก
อืม
อ๋อ
อะไร
มีเสาหายด้วยเหรอครับ
มีเสาหายด้วยเหรอ?
มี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 แต่ว่าแต่ว่าในความเสาหายอย่างอย่างอย่างในเคสเสาหายคือเราไม่ได้ปล่อยจนขึ้นชั้นสองแล้วเสาหายนะ
อุ๊ย
อ๋อ
<laughs> เขาลืมเขาลืมใส่
เฮ้ย เออ
ทำไปทำไปเสร็จแล้วขึ้นบ้านใหม่แล้วเสา
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
<laughs>
หายเว้ย <chuckles>
แต่มันก็จะมีมีมีอันนึงนะอย่างสมมติว่าอย่างที่ผมบอกสถาปนิกก็จะบางคนก็จะมีแนวทางที่ค่อนข้างชัดเจน
อือฮึ
ครับ
ใช่ ๆ
เขาก็จะเหมือนกึ่งศิลปินมากกว่า
อืม
อ่าก็คือเขาเขาขายความเชื่อมั่นหรือว่าหรือว่าความชอบของเขาบางอย่างแล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาไปเลย
อะฮะ ค่ะ เออ
ก็จะมีลูกค้าที่ชอบแบบนั้น
อ๋อใช่
ครับ
อ่า
บางคนก็เลือกงานตามสไตล์ของสถาปนิก
คือถ้าอยากได้แบบนี้ต้องคนนี้
อ่า
เออ
เท่านั้น
แต่อ่าใช่ใช่สมมติเราอาจจะนึกถึงแบบโอ้ยถ้าเกิดแบบมาเลยแบบไม้จ๋าๆเลย
ต้องคนนี้เท่านั้นใช่
ครับ
อือฮึ
อุ้ยต้องคนนี้นะ
ค่ะ
อ่ามันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นไป
อ๋
อืม
ก็ก็เป็นอีกแบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิด
อ
ครับ
ใช่แล้วแต่ความชอบมากกว่า
อืม ๆ
อืม
สไตล์จริง ๆ เนาะ
อืม
เรื่อง
สมมุติ ถ้าสมมุตินะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติผมอะตอนเนี้ย จบมาแล้ว
อา
จบที่อื่นมาแล้ว
อืม
เป็นไปได้ไหมที่จะกลับไปเป็นสถาปนิกอีกรอบหนึ่ง
เรียนเหรออ๋อ กลับไปเรียนสถาปนิกอะฮะ
มีไหมครับคนที่อายุมาก ๆ แล้วเข้าไปเรียนใหม่?
อ่าผมผมเจอเจอวิศวกรมั้งที่ประมาณปีสามปีสี่ละแล้วซิ่วมาใหม่
ครับ
อ๋
มา
อ๋อ
อ
มามาเรียนสถาปัตย์ปีหนึ่งใหม่
อา
อันนี้คือเขาชอบจริง
ครับ
อ้อ
ๆอ่าทำได้ครับทำได้คือด้วยวัยไหนก็ทำได้นะผมมองว่าเดี๋ยวนี้มันจะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้แหละ
อืม
ครับ
อ่าแล้วก็จริงๆในสาขาอื่นๆอย่างตกแต่งภายใน
ครับ
ค่ะ
บางทีเราอาจจะชอบตกแต่งแต่เราอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ยึดเป็นอาชีพขนาดนั้นอ่ะไม่ได้อาชีพหลักหรืออยากจะทดลองก่อน
ค่ะ อือฮึ
จริงๆก็จะมีสถาบันที่หลายๆสถาบัน
ครับ
ที่ที่ที่มีคอร์สสำหรับสอนออกแบบเบื้องต้นอ่าอย่างนั้นเราจะรู้กระบวนการคิดกระบวนการจัดการ
ค่ะ
ครับ
ค่ะอ๋อ
ทั้งหมดอะไรเงี้ยก็ทำได้ครับ
อย่างบางที อ่า ทำอาชีพเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างแล้ว อย่างเงี้ยครับ
อืม
อะฮะ
อยากพัฒนาตัวเองเป็นสถาปัตย์ในตัวด้วย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นไปได้เนาะ
เออๆ
เป็นไปได้เป็นไปได้
เป็นไปได้เนาะ
ครับ
บางบางคนก็ไม่จบสถาปัตย์นะแต่ว่าเขาก็สามารถใช้โปรแกรมอะไรได้ค่อนข้างคล่องแคล่ว
อะฮะ
ผู้รับเหมาหลายๆคนเลยที่
อืม
ครับ
ผมเคยเจอบางคนนี่ก็แบบเขาก็คือเหมือนเขาทำการบ้านมาดีอะไรนะฮะ
มีคนเก่งไหมครับ มีคนที่เก่ง เก่งเลย
เก่งเลยมีมีมีครับ
มีไหมครับ? มีอ๋อ
ใช่ แล้วเดี๋ยวนี้เขามี tools หลาย ๆ อย่างที่ช่วยให้มันทำงานได้เร็วขึ้น
ใช่
อื
อืม
ม ๆ อ้อ แต่จริง ๆ ผมว่านะ
แต่เอไออาจจะทำได้แล้วนะ
เออ ตอนนี้
สั่งไหม
<laughs>
กังวลไหมครับ?
พิมพ์คำสั่งแล้วก็แบบออกมาเป็น
กังวลไหมเหรอ
กับเอไอ
บ้านเลยนะเออ
อ่าถ้าถ้าโดยส่วนตัวผมไม่กังวลนะ
ครับ
มัน
อืม
เราทำงานกับคนเนาะ
ครับ
ทำงานกับความรู้สึกของคน ฉะนั้นตราบใดที่ เอ ไอ ยังตอบโจทย์เรื่องความรู้สึกคนไม่ได้อ่าผมมองว่าสถาปนิกก็ก็ไม่ได้รับผลกระทบขนาดนั้น
อื ม
ใช่อย่างนั้นเรายังสามารถคุยกับลูกค้าเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง
ครับ
ใช่
เขาได้
ครับ
ใช่
ใช่ ก็ใช้เขาเป็นเครื่องมือก็ได้ ใช้ เอไอ
<chuckles>
เป็นเครื่องมือ
ใช่ใช่จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อืม
สถาปนิกจำเป็นมากขนาดไหนในการสร้างบ้าน อา
ไม่มีสถาปนิก
เออ
ไม่มีได้ไหม?
สร้างบ้านได้ไหม?
ไม่มีสถาปนิกสร้างบ้านได้ไหมจริงๆทำได้ครับ
ครับ
จะบ้านเอาตามกฎหมายก่อน
ทำไมต้องสถาปนิกอะ
อ่าอ่าอ่าถ้าทำไมต้องสถาปนิกอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าถ้าเราเอาสถาปนิกตีกรอบเรื่องความแข็งแรงของบ้านมันคงไม่เกี่ยวกัน
อือ ๆ อ
ครับ
วิศวกรทำได้แน่นอน
า
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดถามว่าสถาปนิกจำเป็นตรงไหนจำเป็นตรงที่ว่าตรงที่ว่าถ้าเมื่อคุณอยู่อาศัยในกล่องสี่เหลี่ยมกล่องนึง
อือฮึ
คุณจะอยู่ให้สบายได้อย่างไร
อ
อ๋
คุณจะอยู่ให้นานได้
า
อ
อย่างไร
อืม
ค่ะ
สถาปนิกจะเป็นคนสร้างเรื่องตรงนี้ให้ครับ
อ๋อ
สร้างสร้างเรื่องราวตรงนี้ให้ใช่
ก็ไม่ได้แค่ต้องการความแข็งแรงไง
ครับ
ไม่อยากได้แค่ร่มเงาอะไร
อืม
อืมอืม
เฉย ๆ ไงแต่แบบอยากอยู่สบายอะเออ
อืม
มันก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเหมือนพวกเราทำงานเออเหมือนพวกเราทำงานในห้องสี่เหลี่ยม
ครับ
เราก็เบื่อ
อืม
อา
อืม
อ่าแต่นั่นแหละหน้าที่สถาปนิกคือทำไงให้คุณอยู่บ้านทั้งชีวิตคุณแล้วคุณไม่เบื่อ
อา อาอุ๊ย
เออ
อยู่ในกล่อง
ง่ายๆเลย
เออ ๆ ๆ คำ คำตอบนี้นี่สำคัญมากเลย
เอ
<laughs>
นะ <chuckles> บางทีผมอาจจะทำเองได้
อ อือฮึ
แต่ทำไปทำมาอยู่ไปอยู่มาก็ก้ายไอ้เนาะ
เบื่อ <laughs>
เบื่อ โอ้ อันเนี้ยใครออกแบบวะ ก็ตัวเองนี่ <laughs> จริง
<laughs>
ๆ สถาปนิก
เออ ใช่
สามารถตอบเรื่องนี้ได้ให้กับคุณ
อืม
อา
ต้องเรียนฮวงจุ้ย อะไรอย่างงี้ไหม?
อ่า
ต้อง ต้องไหมครับ?
จริงๆถ้าในวิชามันไม่มันไม่มีนะอ่าอ่าแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าตั้งแต่จบมามีมีศึกษาเองครับมีศึกษา
ไม่มี <laughs>
อืม
เอง
อืม ๆ
มันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม
อะฮะ
เราเราเราอยู่ในเมืองที่มีความเชื่ออ่ะ
ใช่
ฉะนั้นความเชื่อก็เป็นความสบายใจของผู้อยู่อาศัยเช่นกัน
อ
อืม
เขาจะอยู่มีความสุขไหมเขาก็ต้องเขาเราก็ไม่อยากไปขัดความเชื่อเขา
า ครับ ครับ
อือฮึ
แล้วก็อย่างฮวงจุ้ยมันเป็นเรื่องเรื่องของหลักเหตุและผลเหมือนกัน
ครับ
ก็เรื่องทิศทางลมแดดน้ำอ่าเขาเขายังอยู่ในบนพื้นฐานวิทยาศาสตร์
อา
อือ
ครับ
อ่ามันไม่ได้เป็นเรื่องงมงายอันเนี้ยเราก็
ฮึ
อืมๆ
สนับสนุนเต็มที่ครับ
อา เพราะบางทีเขาจะมาพร้อมกับซินแส
ใช่ใช่ใช่ <chuckles> มี
เป็นซินแสเอา
อย่างงี้เลย
มีมี
เองได้ไหมครับ?
เออ
อ่าเป็นซินแสเองได้ผมไม่เป็นไม่ได้นะ <chuckles> แต่แต่แต่เคยเจอซินแสที่จบถาปัตย์
<laughs>
อา
โอ้
อ่าใช่สเก็ตสวย
นี่ไง
ครบวงจร
กว่าผมอีก
โอ้
ครบวงจร
อ๋อ
<chuckles>
เป็นซินแสก่อน แล้วไปเรียนสถาปัตย์
อือฮึ
หรือ เขา เป็นสถาปัตย์แล้วไปเรียนซินแส
เป็นสถาเป็นสถาปนิกก่อนแล้วค่อย
แล้วไปเรียน
สถาปนิก
เป็นซินแส
อา ๆ
ที่เป็น
เสร็จแล้ว
อย่างงี้ถึงจะเข้าใจ
ซินแส
แล้วก็น่าจะแม่นอะไรอย่างนี้แหละ
อา
ว้าว
เขาก็เลยไม่เป็นสถาปนิกแล้วเป็นซินแสเลย
อา อา เห็นไหมครับ
โอ
ถ้าน้อง ๆอยากเป็นควบนะ
้ว้าว
<laughs>
ถ้าน้อง ๆ อยากเป็น ควบได้นะครับ มีหลายอย่างที่ควบได้
เออ
นอกจากเป็นซินแสแล้ว เป็นสถาปนิกแล้ว เป็น อ่า ผู้รับเหมาด้วยได้
ได้
อือฮึ
อา
ครับได้ได้
เป็นวิศวกรด้วยอีกเลยไหม?
อา ได้ไหมครับ ส่วนใหญ่เป็นไหม?
จริงๆหมายถึงว่าซินแสเหรอ
ไม่ ไม่ หมายถึงว่าสถาปนิกแล้วไปเป็น
เป็นทั้งสถาปนิก
อ่า
วิศวกรด้วย
วิศวกรภายในตัวเดียวโอ้
มีครับมีมีเท่าเท่าที่ผมเจอก็จะมีอยู่สองสามคนแล้วที่
โทษ ภายในคนเดียว
ครับ
ที่รู้จักกันก็เป็นสถาปนิกแล้วก็ไปเรียนปริญญาตรีวิศวกรอีกทีหนึ่ง
นี่
โอ้
วิศวกรรมอีกทีหนึ่ง
อื
โอ้
แล้วก็สอบใบประกอบสองใบ
ม ค่ะ
โอ้ ต้องเป็นคนขยันมาก
ใช่ใช่
ๆ ใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ครับคือ
<chuckles> เพราะว่าเรียนนาน
คือ
รับงานยังไงอะ ไม่หลับไม่นอนเลย
ก็ส่วนใหญ่ก็คือส่วนใหญ่ถ้าเขาเป็นแบบนี้เนาะเ
อืม
ค่ะ
ขาจะเป็นวิศวกรที่เข้าใจสถาปนิก
ครับ
คือหมายถึงว่าบางทีเราอยากจะได้จริงๆอะแบบเนี้ย
อืม
อืม
หน้าตาแบบเนี้ยแต่โครงสร้างไม่ไป
อืม
อืม
เขาก็จะพยายามช่วยช่วยดันช่วย
อ
ช่วยปรับปรุงให้
อ๋อ
าอา
อะไรอย่างงี้ก็ก็ดีเหมือนกันเป็นจุดแข็งของเขาเหมือนกันครับ
ครับ แล้วส่วนใหญ่สถาปนิกใน ในปัจจุบันเนี้ยนะครับ อ่า เรียน อ่า บริหารอะไรเพิ่มด้วยไหมครับ? ถ้าเกิดอย่างอย่างคุณ
อ๋อ
เพราะอยากมีธุรกิจ
ไม้ปั้น มีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ด้วย
มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่าครับ
อืม
อย่าง
ต้องไหมครับ หรือว่า
จริงๆแล้ว
หา
แล้วแต่นะว่าเราสุดท้ายมาเราเราคิดว่าเป็นสถาปนิกเราจะยืนอยู่จุดไหนบางคนอยากต้องการเป็นแค่สถาปนิกแล้วก็ออกแบบบ้านหนึ่งหลังให้หนึ่ง
อือฮึ
ครับ
คนอ่ะ
ค่ะ
เราเรามีความสุขละแล้วเราก็อยากจะออกแบบอย่างเดียวอันนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องเรียนอะไรเพิ่ม
ครับ
อือฮึ
อ่าแต่ว่าถ้าอย่างส่วนตัวผมเองอ่าอย่างผมชอบทำธุรกิจเนาะ
ครับ
เรายังชอบจิตวิทยาอ่า
อืม
เราชอบเป็นที่ปรึกษาฉะนั้นฉะนั้นผมก็จะมีศึกษาเพิ่มเติมในส่วนของจิตวิทยา
ค่ะ อ
อะไรเองด้วยแล้วก็
ื ม
แล้วก็พวก take course พวกงานบริหารต่างๆ
อือฮึ ค่ะ
อืมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมๆจริง ๆ ตรงนี้ก็สามารถทำได้ใน ในระยะสั้น
ใช่
ก็อาจจะเปิด
ใช่
เปิดพื้นที่กว้างขึ้น
ใช่ใช่
ใช่
อา
ใช่ใช่
ก็ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหน
ไหนก็ตาม
เออสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อได้ทักษะเพิ่ม
ก็สามารถที่จะเพิ่ม
แล้วก็มีช่องทางในการ
อา
ทำงานเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
ใช่ครับ
อืม
เอาล่ะ มีคำถามอีก อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
ค่ะ
ชีวิตสถาปนิกเป็นยังไงบ้างครับ?
ชีวิตสถาปนิกเหรอแรกๆก็อาจจะล้มลุกคลุกคลานนิดนึง
อา ตอน ตอนจบแรก ๆ เลยเนาะ
<laughs> ใช่ใช่เอาจริงๆจริงๆตอนจบแรกๆเราอย่างผมจบในกรุงเทพเนาะจบจบที่ธรรมศาสตร์เราก็เราก็ทำงานแล้วก็ฝึกงานปกติ
ค่ะ อือ ๆ
ครับ
อ่าแล้วก็มาทำงานกับบริษัทออกแบบในกรุงเทพ
อืม ๆ
มันก็มันก็ happy ดีครับอ่าเราสนุกกับการออกแบบแต่พอเรากลับมาเชียงรายอันนั้นคือความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่าชีวิตสถาปนิกมันเริ่มเปลี่ยนไปละ
ครับ ครับ
อืม
เรากลับมาในช่วงที่เชียงรายยังไม่ค่อยมีบริษัทสถาปนิกแล้วตัวแม้กระทั่งคนเชียงรายเอง
อืม ค่ะ
เขายังไม่ค่อยรู้ว่าสถาปนิกคืออะไร
อาใช่
ไม่เออ
ๆ นี่แหละเป็นปัญหาที่ผมไม่ได้เป็นสถาปนิกหนึ่งแล้ว
ใช่
<laughs>
ใช่
อ่า
<laughs>
พอพอพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็เลยค่อนข้างจะเหนื่อยเหมือนกันกับการที่
ครับ
อืม
พยายามจะจะจะแสดงตัวตนขึ้นมาแล้วให้ให้ให้เขายอมรับว่าเป็นสถาปนิกเป็นยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
อือ ๆ อืม
อืม ๆ
เพราะบางทีเรา ความเชื่อ ไม่ อ่า ความเชื่อไหม ในบ้านเราเนาะ
อา
ในเชียงรายของเราเนี่ยแหละ
ครับ
จะสร้างบ้านแค่เนี้ยง่าย ๆ ก็คือ
หามศาลา
เออ สี่เสา ส
อา
ใช่
ลามาเอาวางปูน อ่าหลังคาจบ
อา อา ศาลาเก้าอะ
ก็ได้บ้านแล้วไง เออ
<laughs>
<laughs>
ก็เลยแบบสถาปนิกคืออะไร
เอ อ
เออ
บ้านก็ไม่ต้องขนาดนั้น
อา
ไม่ต้อง
ก็ได้เราทำตามวัฒนธรรม
แค่อยู่ได้นี่เออ
อาเป็นอะไรประ
ใช
ตามอะไรแ
มาณ
่
ค่นั้นก็อยู่ได้แล้ว
นั้น
อืม
อยู่สบายแล้ว
ครับ
นั่นแหละ
อืม แต่จริง ๆ มัน มันมากกว่านั้น
มันมากกว่านั้นก็เรา แรก ๆ เราก็ เราก็ต้องพยายามเหมือนกับคุยกับเขาเป็นเพื่อน
ครับ
ก็จะมีเหมือนกับเริ่มต้นจากเราก็ต้องเหมือนผมกลับมาเชียงรายเนาะเรา
อืม
ครับ
ก็ไปเริ่มขอไปทำงานกับบริษัทที่เป็นในท้องถิ่นก่อน อ่า บริษัทแล้ว
อืม
ไปผูกมิตรกับสลาเก๊าไหมครับ?
ผูกมิตรสลาเก๊า
อาอะไรเงี้ยต้อง ต้อง ต้องไปรู้จักก่อน รู้จักสล่าทั้งหลาย
อา
เราก็เหมือนกับขอไปขลุกงานก่อสร้าง
<laughs>
อ
อือฮึ
อ่าค่อยขลุกไป
า
ไปจนได้เจอลูกค้าได้เจอช่าง
ครับ
แล้วค่อย ๆ เก็บ เก็บสะสม connection เนาะ เพราะเอาจริง
อืม
ๆ คือสถาปนิกมันเป็นอาชีพที่เราคุยกันกับลูกค้าเหมือน เหมือนคนรู้จัก
อืม
อืม
เราต้องอยู่กับเขาประมาณปี หนึ่งปีจน
อืม
สอง ปีอะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆๆ
ครับ
ฉะนั้นลูกค้าก็จะมาจากการรู้จักผ่านกัน ผ่านคนรู้จัก
อืม ครับ
อืม
อ่า ฉะนั้นสถาปนิกเป็นอาชีพหนึ่งที่ต้อง ต้อง ต้องพยายามมี connection เยอะ ๆ หน่อย
อื
เขา
อืม
ม
ไม่ใช่ว่ามีเยอะ ๆ แล้วเพื่อหาลูกค้าแต่เขาจะไม่จ้างเราเพราะเขาไม่รู้จักเราเลย
ครับ อ๋
อืม
อา
อ
เขาไม่รู้คนนี้จะโอเคไหม
อา
อืม
คุยรู้เรื่องไหมอะไรอย่างเงี้ย
ๆ อา
เรา
ครับ
ๆ
ใช่ บางทีมันก็ต้องดูเนาะ ตัวตนคนนี้เป็นยังไงนะ
อ
ใช่
เออ
า
ใช่ ๆ ๆ ก็ ก็ ก็จะเริ่มจากตรงนั้นก็จะเหนื่อยหน่อยใน
ค่ะ
ครับ
ช่วงแรก แต่หลังจากนั้นพอคนเริ่มรู้จักเราอ่า
ครับ
เราเริ่มมีผลงาน หลังจากนั้นมันก็ค่อย
อืม
ๆ เป็นตาม step ไปครับ
ครับ เราก็
ครับ
อืม
สร้างทีมของเราด้วย
ใช่ๆเรา
ในระหว่าง
เรา เราอาจจะไม่จำเป็นต้องมี ต้องมีช่างของเรานะเราเป็นสถาปนิกคือออกแบบ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้
ครับ
แต่ว่าระหว่างทางเราจะเจอช่างทั้งดีและไม่ดี อ่า เราก็
อืม
เวลาลูกค้า เอ่อ ลูกค้าอยากสร้างบ้านคนอื่นเราก็อาจจะแนะนำ
ครับ
แนะนำ
อา
อือฮึ
อา ให้เขาเจอช่างคนนี้นะ ช่างดีงานเราก็ออกมาดี
อา
<chuckles>
นี่ไง
<laughs> ใช่
เราต้องเก็บไว้ในใจ
ช่างดีสถาปนิกก็แฮปปี
ใช่ ๆ สถาปนิกก็ไม่ปวดหัว
<chuckles> ช่างคนนี้เก็บในใจ
นิดหนึ่ง
<laughs> เอ๊ะ ช่างคนนี้ ม ไม่ ไม่เอาแล้ว เอาออกจากใจ
<chuckles> ออกจาก <laughs> อะไรอย่างงี้
ค่อยคุยกันนะวันหลังอะไรเงี้ย
อาค่อยคุยเออ
เออ
ไม่เป็นไรครับ อะไร <chuckles>
อื
<laughs>
ครับ
ม
อา นี่แหละ
ก็เป็นโอกาสเนาะเออ
เอ๊ะ ครับ เมื่อกี้ผมจะถามอะไรผมลืมแล้ว เพลิน
จ้ะ
ฟัง เพลิน
<laughs>
เออ ชีวิตสถาปนิก อ๋อ นะครับ เป็นแบบนี้ ครับเมื่อ
อืมๆ
เมื่อสร้างทีมไปเรื่อย ๆ แล้ว เราก็สามารถที่จะ อ่า บริหารงานตัวเองได้เรื่อย ๆ ใช่ไหมครับ มี เขาเรียกว่า มีข้อเสียอะไรไหมครับ ในการเป็นสถาปนิกทั้งทุกเรื่องเลย ด้านสุขภาพด้าน
อา
ใช่ เพราะต้องนอนดึกด้วย
อะไรหลาย ๆ อย่าง
ทำงานหนักด้วยคิดเยอะอืม
ครับแล้วก็วิธีการบริหารตัวเอง หรือจัดการตัวเองให้ดี
อืม จริง ๆ อาชีพสถาปนิกเหรอ
สำหรับไม้ปั้นทำไง?
ที่สถาปนิกข้อเสีย ผมเอาเมื่อกี้เราคุยกันแต่ข้อดีหรือ ด หรือด้าน ด้านที่มันดี ๆ เนาะ
อันนั้น อาจจะนะครับ
ฟังดูดี <chuckles>
<chuckles> ฟังดูดีข้อเสียจริง
<laughs> ครับ
ๆ คืออาจจะเป็นเรื่องสุขภาพด้วยก็อย่าง
ครับ
อย่างผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เคย เคยเป็นเนาะ ก็ด้วยความที่เรานั่งนานแหละ
ครับ
อืม
แล้วตอนนั้นเราไม่ได้รู้จักโรคพวกนี้มากนักก็ออฟฟิศซินโดรม
อืม
ครับ
อย่างหนึ่ง ก็การทำงานสถาปนิกเราต้องอยู่หน้าคอมตลอดเวลา บางทีเราเดินเยอะ เรานั่งนาน
ค่ะ
เราไม่รู้ตัวหรอก เพราะเรากำลังอยู่ในกับความคิดตัวเอง
ค่ะ
ฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องระวังครับ
อ๋อม
อืม ม
แล้วก็อันไหนอีกอะมีข้อเสียแล้วมีอะไรอีกนะ
นี่
การจัดการเวลา
อา
การจัดการ
พักผ่อนพอ
จัดการ
เวลา
ไหม
ยังไงบ้าง
การการ
ใช้เวลากับครอบครัวพอไหม
อา
<chuckles> การจัดการเวลาถ้าถ้าเรายังไม่ได้มีสร้างครอบครัวในช่วงที่เรายังโสดหรือมีแค่แค่มีแฟน
อือฮึ
ครับ
ปกติอ่าในช่วงนั้นก็เรื่องเวลาอาจจะเราอาจจะเต็มที่กับงานได้ครับ
อืม
ก็ค่อนข้างกินเวลานะ
อืม อืม
นะเพราะบางทีเราคิดงานไม่ออกอย่างที่บอกมันก็เหมือนตอนเรียนเราคิดงานไม่ออกมันก็จะกินเวลาไปเรื่อยๆอ่าอันนี้เป็นอันหนึ่งที่พอทำงานจริงหรือหรือมีคนรอบข้างที่ต้องดูแล
อืม ค่ะ
อาจจะต้องวางแผนการการทำงานให้ดี
ครับ
อืม
มีเวลาสิบวันคือสิบวันนะอ่าเราออกแบบได้ภายในห้าวันต้องเสร็จความกระบวนการคิดนะก็ต้องเสร็จตรงนั้นนะ
ครับ
อือฮึ
ต้องพยายามควบคุมตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่ายิ่งทำไปเรื่อย ๆ จะ น่าจะต้องยิ่งรู้ตัวเองมากขึ้น เราจะใช้เวลาคิดกี่วัน
ใช่ใช่
ทำ model กี่วันอะไรเตรียมพรีเซนต์กี่วัน
อ่าใช่ใช่ครับจริงๆจริงๆจริงๆยิ่งพอทำซ้ำๆมันจะเร็วขึ้น
อืม
อืม
เออเราเริ่มตกผลึกทางความคิดละกระบวนการบางอย่างเราเราเราทำซ้ำจนจนชำนาญละแล้วปัญหามันมันไม่มีละ
อืม อืม ค่ะ อืม
อ่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะดีขึ้น
ส่วนใหญ่ใน ใน หนึ่ง ปีเนี่ย
ครับ
สำหรับคุณไม้ปั้นเนี่ยรับงานมากที่สุดเท่าไรครับ
หนึ่งปีเหรอครับผมเปิดบริษัทมาสามปีเนาะ
กี่งาน ครับ
ค่ะ
สามปีณปีล่าสุดผมอยู่ที่สิบงานต่อปีครับบ้านสิบหลัง
โอ้ แล้ว แล้ว แล้วอยู่ไกลกันไหมครับ?
วิ่งรอกเลยนะคะเนี่ย
ก็ก็ก็วิ่งรอบอยู่นะ <laughs> ก็จะมีทั้งมีทั้งที่ปัวอย่างนี้ใช่ไหมฮะกรุง
<laughs> ครับกวน
อือฮึ
กรุงเทพกรุงเทพก็มี
อือฮึ
โอ้
อือฮึ
ใช่เชียงใหม่ก็มีอะไร
อ๋อ เดี๋ยวกำลังจะไปกรุงเทพ
ใช่เดือนหน้าก็ต้องไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
โอ้เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ย
ครับ
อันเนี้ย อันเนี้ยผมว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่
อะฮะ
ที่ต้องระวังคือความปลอดภัยด้วย
อ๋อ
ใช่
อ่า
โอเค
ไหมครับ เพราะว่าเดินทางไปไกล
ใช่
แม้กระทั่งแค่อยู่ใน ส เชียงราย รับงานเชียงรายสมมุติรับ
อืม
ห้า งานในเชียงราย แต่ต่างอำเภอ
ใช่
อ่า
อ่า
แต่นั่นแหละก็ท
จะเหนือสุดใต้สุดขับรถไปเอง
ทุกอย่างแหละมีความเสี่ยงอืม
เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
บริหาร
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการเป็นสถาปนิกคิดว่าน่าจะ อ่า สามารถที่จะดูแลหลาย ๆ อย่างได้แน่นอน ถ้าเกิดน้อง
ค่ะ
ๆ หลายคนรู้สึกว่า ฉันมีความฝัน
อือฮึ
อยากเป็นสถาปนิก
ค่ะ
นะครับ
หรือถ้าใครเปลี่ยนใจก็
<laughs> อาจจะ
<laughs>
<laughs>
ไม่อยากเป็นแล้ว
เออๆเออ
ฟัง ฟังแล้วไม่อยากเป็นแล้วสถาปนิกอะ
เออ
โอ๊ย ต้องทำอะไรเนี่ย อะไรเงี้ยเออ
อาๆ
ก็รู้ตัวนะ <laughs> ได้ละ
<laughs> เออ นะครับ
เออ
เพลินมากเลยนะผมชอบ
ใช่แต่เป็นอาชีพที่น่าสนใจนะคะเพราะว่ามันได้ใช้
ครับ
อย่างเช่น ใช้ความคิดของเรา คือสามารถสื่อสารภาพที่อยู่ในหัวของเราอะให้ออกมาเป็นรูปธรรม
อืม ๆ อืม
<laughs> อ่าใช่ครับ
เออ
อืม
สิ่งที่คนอื่นหรือว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ มีประสบการณ์แบบนี้
อืม
เราคิด
อืม
แล้วก็ออกมาเป็นบ้านให้เขาอะไรเงี้ย
อา
เออ
ใช่ๆครับ
น่าสนใจนะคะ ท้าทายนะถือว่าท้าทายมาก
มีงานไหนที่เรารู้สึกภูมิใจที่สุดไหมครับ สำหรับงานของไม้ปั้นเอง
ณ ตอนนี้เนาะ
ใช่ณตอนนี้
ณตอนนี้เลยเหรอ
มีไหมครับ มีงานที่เรารู้สึกว่า เนี่ย เท่าที่ทำมาฉันชอบอันนี้มากเลย
อืมเอาจริงๆแล้วผมค่อนข้างจะชอบทุกๆอันเท่าๆกันนะ
อื
นี
แต่แต่ว่าแต่เขาเรี
ม
่
ยกว่าไง
บ้านใครเอ่ย
อันนี้บอกนะครับ <laughs> อันนี้บอก
<coughs> อันนี้บอกเลยครับ
<laughs>
นะครับ <laughs>
คือคือคืออาจจะโชคดีอย่างหนึ่งคือตัวไม้ปั้นเองมันถูกสร้างมาจากคนรู้จักไว้ใจเรา
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นในในในทุกๆงานเขาเลยค่อนข้างจะให้พื้นที่เราเป็นเป็นตัวเองหมด
อืมๆ
อืม
อ่าอันนี้อันนี้เป็นโชคดีนะผมพูดว่า
ครับ
ค่ะ
เป็นโชคดีแล้วกัน มันก็เลยทำให้ในทุกๆงานของผมที่เกิดขึ้นน่ะเราเต็มที่กับมันได้เรารู้สึกว่าเราเราได้สนุกกับมัน
อืม
แต่ว่าเราได้สนุกกับลูกค้าด้วย
อืม ค่ะ
ฉะนั้นถามว่าชอบงานไหนเป็นพิเศษไหมมันเลยมันก็เลยรู้สึกว่ามันจะอยู่กลางๆ
อืม
จะอยู่เท่าๆกันหมด
อืม ก็สนุกทุกงาน
อ
ใช่ใช่
อืม
ปัญหา
า
ภูมิใจทุกงาน
มันมีอยู่แล้วอันนี้เราไม่นับนะ
อืม <laughs>
อา อันนั้นไม่นับครับ คิดว่าระหว่างงานนี่โอ้โฮ
เออ ใช
ใช่ใช่
คง่จะปวดหัวมาก
ใช่
อือ ๆ ๆ ๆ
อะไรที่เป็นเรื่องปวดหัวที่สุดในขณะที่ทำงานของสถาปนิก
ปวดหัวที่สุดคงน่าจะเป็นเรื่องของการส่งต่องานระหว่างระหว่างฝ่ายมากกว่า
อืม
อืม
จริงๆตัวงานอ่ะมันไม่ตัวงานตัวการการออกแบบบ้านพวกนี้มันมันไม่ใช่เรื่องปวดหัว
ครับ
อืม
ส่วนที่ปวดหัวคือการที่เราส่งไปให้คนกลุ่มอื่นๆ
อืม
แล้วเขาไม่ได้เข้าใจเหมือนเราหรือเขาหรือเขาเขาทำไม่ได้ทำตามแบบที่เราที่เราอยากให้เป็นอ่า
อื ม
อืม
สุดท้ายมามันก็จะเกิดเขาเรียกความคาดหวังจากตัวเจ้าของบ้าน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ลักษณะของการทำงานของช่าง
ครับ
พอทุกอย่างมันมันไม่ตรงกันไม่ตรงแบบที่ที่ที่เป็นตัวกลางอ่ะอ่าเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวนะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น
ใช่
แล้วส่วนใหญ่
เราก็ต้องเป็นคนที่ควบคุมมาตรฐานด้วยตัวของเรา
อืมส่วน
ใช่ใช่ใช่ครับ
เองเออ
ใหญ่แก้ไขปัญหาอย่างงี้ยังไงครับ เราคุยกันเองหรือว่า
อ่าอย่างอย่างสมมติว่าอย่างวันนี้ใช่ไหมวันนี้เออวันนี้ผมผมอยู่อยู่ที่ไซต์งานประมาณครึ่งวัน
ครับ
ค่ะ
คือเราก็ต้องเรียกเรียกฝ่ายก่อสร้างมาอ่าแล้วก็แล้วก็รับบีฟกับ
ครับ
owner ประมาณ สองสามวันก่อนละ
อืม
ก็คือเราก็จะคุยกับเขาส่วนตัวก่อน
ครับ
อะไรติดตรงไหน
อืม
อ่าแล้วเราพอคุยกับฝ่ายก่อสร้างปุ๊บเราก็จะเรียกเขามาคุยอ่าทำไมถึงไม่เป็นแบบนี้อ่าสมมติบางทีอ่าถ้าเกิดว่าเสาอ่าเสามันหายไปหนึ่งต้นเกิดจาก
อืม
อ๋อ
อะไร
มีเสาหายด้วยเหรอครับ
มีเสาหายด้วยเหรอ?
มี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 แต่ว่าแต่ว่าในความเสาหายอย่างอย่างอย่างในเคสเสาหายคือเราไม่ได้ปล่อยจนขึ้นชั้นสองแล้วเสาหายนะ
อุ๊ย <chuckles>
อ๋อ
<laughs>
เฮ้ย
เขาลืมเขาลืมใส่
เออ
ทำไปทำไปเสร็จแล้วขึ้นบ้านใหม่แล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เสาหายเว้ย
<laughs>
นี่ไงถึงต้องไปคุย
<chuckles>
ไปคุยหน้างาน
อ
ใช่ใช่ใช่
ตลอดเออ
า
ใช่ <clears throat> คือ
<chuckles>
คือเขาเรียกว่าไงบางทีช่างเขาไม่เข้าใจแบบ
อ้
อ่า
อะฮะ
อ
ครับประมาณนั้นอย่างสมมติว่าเสามันก็จะมีเสาที่รับถึงแค่คานชั้นหนึ่ง
โอเค
อืม
แต่ว่าไม่ได้ขึ้นไปคานชั้นสอง
เออ
อา
อ่า
อ้อ
หมายถึงตัด ตัด
ใช่ครับมันก็อาจจะรับรับแค่พื้นชั้นหนึ่งอ่าแต่เสาต้นนี้ไม่ได้ขึ้นไปชั้นสองนะ
ค่ะ
อือฮึ
ฮะ
อ่าอย่างเงี้ยก็มีมี
อา
อือฮึ
แต่คราวนี้คือช่างก็ไม่เข้าใจ
อ้อ อ๋อ
เขาเราบอกว่าเออไม่ได้ขึ้นชั้นสองนะพี่อ่า
ครับ
เออ
กลายเป็นว่าเขาเอาออกหมดเลย
อ้าว
เออ
<laughs> แต่ว่าคือเขาเอาเอาฐานรากนั้นออกไปเราก็พอพอเราไปตรวจ
อืม
อ้าว
หน้างานปุ๊บเอ้า
มัน
หาย
ฐาน
หาย
หายทั้งฐานราก
อ่าก็ต้องเพิ่มก็ต้องก็ต้องเพิ่มนะอะไรอย่าง
โอ้
เฮ้ย
เงี้ย
โอ
ใช่ใช่
้
เออ
แต่ก็เรามันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้เนาะ
เออ
อ
อืม ๆ
เราเป็นผู้ออกแบบเราไม่ใช่
า ครับ
อืม
เราไม่ใช่หัวหน้าช่าง
อืม
อ่าแล้วเราก็ไม่ใช่เจ้าของเงิน
อื
อืม
หน้าที่เราคือเราแค่มาดูความเรียบร้อยเป็นไปตามแบบไหมอะไรอย่างงี้เฉยๆ
ม อืมๆ ๆ ค่ะ
อืมอืม
ครับ ก็สนุกดี
อุ๊ย <chuckles> หรรษามากเลยนะ
เออ สนุก
ทำไปทำมาไอ้นี่หาย
<laughs>
ไอ้นู่นหาย อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
ต้องระวังต้อง
คอยเช็กตลอด
เออ
ระวังแต่
เออ
เออเนาะจริง
ไม่เหมือนกับกรุงเทพ
ๆ เพราะ เพราะนั้นสถาปนิกต้องเป็นคนรอบคอบมากเลยนะ
รอบคอบ และการสื่อสารสำคัญมากในงานนี้เ
ครับ
ใช่ใช่
พราะมันต้องคุยกับหลาย ๆ ฝ่าย
คุยกันยังไงไม่ให้มีเรื่อง
เออ คุยยังไงเออ
อ่าอ่าใช่ใช่
เออถ้า
ใช่
จะไปคุย
ถ้าเป็นผมนี่ผม ไฟต์ อย่างเดียวอะ นิสัยส่วนตัวชอบ
บ้านจะเสร็จไหมอะ
<laughs>
<chuckles> ชอบไฟต์
อืมใช่ค่ะ
บางทีบางทีอะไรนะสามีภรรยาทะเลาะกันเอง
<laughs> อะฮะ
อา
อ่าก็มีรอเรามารอเรามาเป็นคนกลาง
อ๋อ <laughs> เป็น
อา
มี
ตั้งแต่เรียนมาแล้วไง
กรรมการ
ตั้งแต่เรียนมาแล้วเป็นตัวกลาง
เออ
เป็นตัวกลางใช่ใช่
เออ
เป็นคนกลาง
ใช่ครับจะเป็นอย่างนั้นเลยเป็นอย่างนั้น
<laughs> มันเป็นไงครับ นี่นะครับ
อ่า
ใจเย็น ๆนะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใจเย็น ๆเออ
เฮ้ยเรียนจิตวิทยามาอย่างดี
เออเรียนจิตวิทยามา
<laughs>
ใช่
ด้วย ทีนี้
เออ
คุยปัญหาครอบครัวต่ออีก นอกจากเรื่องบ้านแล้วคุยปัญหาครอบครัวต่อ
<laughs>
ใช่ใช่ใช่
เออ โอ้โฮ อันนี้คือรอบด้านจริง ๆ นะครับ
ค่ะ นี่แหละชีวิตสถาปนิกเนาะ
ครับ <chuckles>
<laughs>
แต่คิดว่าทุกอาชีพก็จะมีปัญหาแบบ
ใช่
แบบสนุก ๆ ของมันเองเนาะนะครับก็จะเห็นอะไรที่เป็นสิ่งที่น่าจดจำ
ใช่ เออ อืม
นะครับ และรู้สึกว่า อา โอเค ยังไง ยังไงปัญหามันก็ต้องเจออยู่แล้วแหละเนาะแ
ใช่
ค่ะ
ต่วิธีการแก้ปัญหาของเรามันก็นำไปสู่
ใช่ใช่ปัญหาเจอ
เขาเรียกว่าอะไรอะ ความชอบ ชื่นชอบของคนที่
อือฮึ
ที่มาจ้างงานเราด้วยแล้วคนก็จะบอกต่อไปเรื่อย
ค่ะ เท่าที่ฟังนี่คือฝึกแก้ปัญหาเลยค่ะ
ใช่
ๆใช่ครับ
ปัญหาเยอะ
เฮ้ย เขา เขาก็พูดตั้งแต่แรกเลยอะเนาะ
ปัญหามาเรื่อยๆแต่แบบเออ
เขาบอกว่าสถาปนิกต้องเป็นคนที่แก้ปัญหา
ใช่แก้ปัญหา ใช่
อันดับแรก ม
อันนี้สำคัญ
ไม่ว่าปัญหา อะไร ก็ช่าง ปัญหาครอบครัว <laughs> ของเจ้าของบ้าน
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็ยังต้องแก้ให้ได้อะโอ้โฮ
อืม
สุดยอดจริง ๆ <chuckles>
<laughs>
โอ้ครับผม
ค่ะ เนาะ ดีแล้วค่ะ
มี พี่แหม่มมีอะไรอยากจะถามไหมครับ?
ก็แค่อยากจะให้ไม้ปั้มเขาฝากดีกว่าว่าฝากสำหรับคนที่อยากเรียนสถาปนิกหรือคนที่ทำงานเป็นสถาปนิกรุ่นใหม่
อา ฝากดีกว่า อืม
มีอะไรจะฝากถึงเขาไหม
อืม อ่าสำหรับคนที่อยากเรียนสถาปนิกเนาะ
ก่อนอา
ค่ะ
อ่าคนที่อยากเรียนสถาปนิกถ้าชอบ
อืม
เรียนเลยครับ
อืม ชอบแล้วเรียนเลย
เรียนเลย
เรียนเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก
อือฮึ
เปิดรับทุกสิ่งที่เข้ามา
อือฮึ
อ่าเจอปัญหาทุกคนเจออยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าทุกปัญหามันก็ต้องแก้นะเราเราเราถูกสอนมาเพื่อออกแบบเพื่อแก้ปัญหา
อืม อืม
อืม
แค่นั้นเลยครับอ่าอย่าอย่าอย่าเพิ่งหยุดกลางคัน
อ
อา
อ่าแค่นั้นเอง
ืมลองสู้ไปก่อน
ทนถึก
ต้อง
ๆ ๆ
ต้องต้องคือคือเราต้องทนมันไม่ได้ทนกับเนื้องานนะบางทีเราต้อง
อะฮะ
อืม
ทนกับความคิดตัวเองนี่แหละ
อาภาวะทางจิตใจ
อื
ใช่ใช่
เนาะ
ม
อย่าอย่าอย่าเพิ่งถอยแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
ส่วนส่วนคนที่เป็นสถาปนิกอยู่แล้วน้องๆรุ่นใหม่
อือฮึ
อ่าถ้าจะให้บอกตรงๆก็เราต้องรู้สึกว่ารับฟังรับฟังลูกค้าให้มาก
อือฮึ
ทุกคนเขาอาจจะมีปัญหาของเขาในใจ
ครับ
ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรากับเราก็ได้แต่เราเราเราควรจะแกะเขาออกมาค่อยๆรับฟังเขาเยอะๆอย่างที่ผมบอกครับบางทีสีแดงไม่ใช่สีไม่สวย
ค่ะ อ๋อ อืม อืม
แต่เขาอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับสีแดงนั้นๆ
ค่ะ
แค่นั้นเอง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ฟัง
ครับผม ฟังให้มาก
ฟังให้มากค่ะ
และแกะให้ดี
ค่ะ แล้วปัญหานั้นจะแก้ได้ง่าย
สื่อสารให้ได้ อ่า
ใช่ใช่
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
อือฮึ
จริงๆเป็นทริคสำหรับทุกอาชีพเลยได้
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
นะครับ
อือฮึ
<laughs> โอเคนะครับก็คิดว่า
งั้นก็ขอบคุณสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ
ครับผม ครับขอบคุณมากๆ
ได้ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ ขอบคุณ
มากมากครับ
ค่ะ
มากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ จริงๆ ถ้าเกิดท่านใดนะครับ อยากดูงานนะครับ
อืม
ดูพิมพ์ไปเลยใน Facebook Page
ไม้ปั้น
ไม้ปั้นเป็น เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ
พิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเลยครับผม
อ่านะครับ
ค่ะ
ติดตามได้ครับ ผมไปไล่ดูแบบบ้านแบบอะไรแล้วผมชอบมากนะครับ
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
สนุกผมดูแล้วมีความสุข
อืม ๆ
เออ ดูแล้วมีความสุขและคิดว่า อ่า บ้านในอนาคตไม่รู้นะครับ อาจจะพูดได้ก่อนนะครับ
<laughs> ยินดียินดียินดี
<laughs>
<laughs> นะครับ บ้านในอนาคตอาจจะเป็นบ้านหลังเล็กๆ แต่ก็อาจต้องพึ่งพาสถาปนิกที่จะทำให้บ้านนี้มันเป็นบ้านที่เราอยู่ตลอดชีวิตได้
อืม ใช่ อยู่แบบสบายไม่น่าเบื่อ
สบายมีความสุข เอ
<laughs>
อ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ใช่ครับ ก็สำหรับ Purposelab ครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ได้มีโอกาสเข้ามาดูทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจหรืออะไรก็ตามนะครับ
จริงๆค่ะ
เราออร์แกนิกมากนะครับสำหรับรายการ
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า Purposelab แล้วก็ในทีมองค์กรTonCedar เราพยายามที่จะให้มันเป็นไปตามที่มันเป็น
ค่ะ
นะครับ แล้วคิดว่านะครับใน ในวันนี้นะครับ อยากเป็นสถาปนิกต้องทำอย่างไรเนี่ยนะครับอาจจะเป็นประโยชน์กับ
อืม
อ่าพี่น้อง
ใช่
น้องๆ พี่ๆ หลายคนไม่มากก็น้อย
รวมถึงในการ เอ่อ ข้อคิดในการทำงานนะคะในสาขาต่างๆ
ใช่ครับ
และสาขาอื่นๆ ก็ใช้ข้อคิดแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ หวังว่านะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามอะไรมากกว่านี้ สามารถพิมพ์นะครับลงใน
อือฮึ ใช่พิมพ์เข้ามาถามได้นะคะ
ครับผมในช่องแสดงความคิดเห็นใน YouTube ได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่บ่อยหรอกเดือนหนึ่งอาจจะปล่อย
อือฮึ
สอง ครั้ง เป็นอี
ค่ะ
พี หนึ่ง อี พี สอง
ค่อยๆด
นะครับ ค่อยๆดู
ู ค่อยๆแบบพิจารณานิดนึง
นะครับ อ่า ใช่ครับ ก็ อ่า เราจะเห็นคลิปเก่าๆนะครับ ที่ผ่านมาก็ไล่ๆดูนะครับ อาจจะมีบางอย่างบางคลิปที่เป็น อ่า ประโยชน์เป็นคำตอบสำหรับชีวิตท่านบางอย่างด้วยก็ดีนะครับ
ค่ะ
ก็ขอฝากทุกๆคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ
เรา อ่า ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ Purposelab ครับ
ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะคะ
ขอบ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ